ข้าวสีขาวอ่ะ <laughs> กินข้าวต้มสูบ <laughs> เมื่อ สี่ห้าอุ้ย นี้นะคะเราจะห่อข้าวต้มกันนะคะ แม่ก็มาหาใบตองในหมู่บ้านนะคะ ก็ได้ใบตองแล้วก็มาผึ่งแดดไว้นะคะ เวลาห่อมันจะได้ไม่แตกนะคะ นี่มาผึ่งไว้ตรงนี้แหละ เราจะไปหาซื้อของกันนะคะ เพื่อจะมาทำการห่อนะคะผึ่งแดดไว้
ขนาดต้มไว้ปานนี้ก็ยังบ่ นี่มันก็สีงามนี่ สีนิ่นเลย
ตกทั่วใส่เบิร์ดเลยอยู่
อ๋อที่อะไร เบิดก็เบิดเพียงละมันเหลือเท่านี้
อืม อืมใส่เบิร์ดไปเลย มกบักทั่ว นี่แหละ สุดยอดแล้วที่ได้เด็กกินของเฮาเนี่ยถั่วแบบสองถุง ดำหอมสองถุง นี่นะคะแม่ก็ แช่นะคะ แช่ข้าวแช่ถั่วดำแล้วก็ถั่วดำมาต้มก่อนนะคะต้มให้นิ่มนิดนึงนะคะ ข้าวก็นึ่งนิดหน่อยนะแม่ นึ่งนิดหน่อยนะคะแต่จะไปนึ่งเยอะแล้วค่อยเอามาผัดนะคะ เดี๋ยวตอนชิมนะคะ ตอนชิมเนี่ยจะมาชิมกับลุงคริส เดี๋ยวตอนชิมเนี่ยจะมาอธิบาย ให้ทำนะคะ
เอาหวานอยู่
แม่ให้ชิมนะคะว่าหวานเยอะ แม่ชิมดูสิ ใส่ตักเกลือยัง
ตัดแล้ว
เกลือตัดแล้วใช่ไหม
ตัดนิดเดียว
หวานอีกไหมหรือว่าพอละ
ข้างในกันแล้ว
อืมอีกสักนิด
มาท่านเพิงลูก
อืมใส่อีกสักนิดนะคะ เพราะว่าอืมพอละ ถ้าไม่หวานเลยก็ไม่อร่อย เอาหางมันไหมไม่เอา เอาแต่หัวอ๋อหางมี
หัวมันเลย
เอากะทินะคะ ลงไปก่อนนะคะ ก็
ยาวให้กะทิแตก
ให้กะทิแตก ตอนที่แม่เจียวป้าเพชรซี่ก็ทำอย่างอื่นอยู่นะคะ
จังเอาอัน
ก็เลยไม่ได้มาถ่ายให้ดูตอนนั้น เจียวกะทิให้หอมแล้วก็ค่อยเอาข้าวลงนะคะ ข้าวเหนียวดำลง
เอากะทิให้มันใสขึ้นละ
เจียวกะทิให้ใส แล้วหลังจากนั้นก็เอาข้าวลง แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยเอาถั่วดำลง แล้วก็ค่อยเอาน้ำตาลลงนะคะ
โอเค
ก็เสร็จแล้วนะคะ นี้ก็จะเตรียมห่อนะคะ เห็นไหม สุดยอดเลย โอ้ย ถั่วดำแบบเยอะมาก นี่แหละค่ะ ถูกใจป้าเพชรซี่มากเลยนะ คือแบบให้ใส่เยอะๆเลยป้าเพชรซี่ชอบนะคะ ก็เลยใส่อย่างนี้เลย ก็ใส่น้ำตาลนะคะ ก็ชิมดู เอาเกลือด้วยนะคะ มาหนูยกเองแม่
อ่า
อือฮะ เดี๋ยวป้าเพชรซี่ยกหม้อให้แม่ก่อน ก็นี่นะคะ ห่อเสร็จแล้วก็เอามานึ่งนะคะ โอ้โห ดูค่ะ อลังมากเลยนะคะ ก็นี่นะคะ พนักงานห่อข้าวต้มของเรานะคะ ห่อข้าวต้มเสร็จนะคะ ก็มาซัดส้มตำกันนะคะ มีแกงเห็ดปวกด้วยค่ะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะ ไข่ เจียวหมูสับ โอ้โห อาหารเยอะเลยนะคะ ค่ะ จวดจวดนะคะ ทีนี้
ทันทีที่ข่าวการรับสารภาพของแจนิสเผยแพร่ออกไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็ นี่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวต้มมัดนะคะข้าวต้มมัดแต่เราก็ไม่ได้มัดนะคะ เอ่อใช้ข้าวสีดำนะคะข้าวก่ำนะคะโอ้โหหายากมากเลยป้าเพชรเป็นคนที่ชอบกินข้าวต้มมัดแบบที่ใช้ข้าวข้าวก่ำทำแล้วก็ใส่ถั่วเยอะๆใส่กล้วยเยอะๆนี่ห่อเองเลยนะคะพอดีแม่เขาจะเอาไปทำบุญที่วัดของเขานะคะอันนั้นก็เรื่องของแม่นะคะส่วนเราจะกินกันตรงนี้นะคะก็ตรงโซนนู้นเขาก็กินส้มตำกินอะไรกันก็เมื่อกี้ป้าเพชรซี่ก็ถ่ายให้ดูแล้วเนาะเราจะมาชิมกันนะคะแล้วก็จะมาอัปเดตอาการของลุงคริสตอนนี้นะคะที่แฟนทางบ้านก็คิดถึงลุงคริสนะคะก็ตอนนี้ไม่เจ็บไหมแต่ก่อนจับไม่ได้เลยนะคะมันห้อยอย่างนี้เลยนะคะ
Touch again. No.
ตอนนี้จับได้ไหม เออนี่ค่ะนะคะก็คือ <laughs> ก็ดูจากภาพนะคะภาพภาพตอบคำถามทุกอย่างนะคะโอเคเดี๋ยวเราสองคนต้องขออนุญาตชิมก่อนนะคะฝีมือแม่นะคะมาชิมไปด้วยกันค่ะโอเคค่ะมาค่ะมากินชิมไปด้วยกัน
ชิมก่อน
อุ้ยไม่เหมือนไกลไปหรือเปล่าขอโทษนะคะ โอเคมาตรงอุ้ย
Mm. This is inside by my from the กล้วย yeah?
ใช่ใบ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 ไม้จากกล้วย
But ข้าวต้ม look different.
อันนี้ป้าห่อเองนะคะยาวๆนี่ของเขาห่อเขาจะห่อสั้นๆ
Ah, I see you.
ใช่ใช้สีดำ
Ah, I see Mama in the morning do the
ใช่ก็ข้าวสีดำลุงคิดบอกว่าเห็นอยู่เมื่อเช้าที่เห็นแม่เขาทำโอ้โหทำยากมากนะคะมันจะนึ่งยากกว่าข้าวขาว
black rice. Ah.
แต่ว่ามันอืม
ดีครับ
อืมต้องเอาช้อนไหมเนี่ย
Mm.
มันเหมือน มัน
ไม่เคไม่เคยกิน
ไม่เคยกิน
No. No. Ooh.
แม่ ข้างในมันเหมือนมันยังไม่โอนะ มันมันดูเละๆอ่ะแม่มันมันไม่แข็งอ่ะ เหรอ ไม่ทำไมมันเป็นแบบเนี้ย
Mama says okay.
ปกติ อืม
Tastes good.
เหรอ
Yeah.
อืมแต่รสชาติอร่อยมาก
Hmm.
เอาช้อนดีกว่าไหมช้อน <laughs> เอาช้อนดีกว่า เนี่ยเดี๋ยวไปให้แม่ดูอ่ะ
Hmm? The banana is good.
มัน
Mm.
ปกติมันต้องเป็นชิ้นอ่ะกัดได้อ่ะเขาไม่ได้ผสมข้าวอ่ะ ข้าวเหนียวปกตินะคะ
Hmm.
คราวหน้าแม่ต้องผสมกับข้าวปกติใช่ไหมนี่มันเหมือนข้าวต้มไปเลยอ่ะ ต้องเอาช้อนมาตักกินอ่ะ มันไม่เป็นชิ้นอ่ะ
I like it.
เอาข้าวนี่อย่างเดียว มันก็เลยพอเป็นมันพอจับกันคือข้าวเหนียวอ่ะนะ มาม่าบอกว่า next time อ๋อ อันนี้มันมันมันข้าวอันนี้อย่างเดียวค่ะข้าวเหนียวดำอย่างเดียวมันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ จริงๆเขาต้องใส่ข้าวข้าวข้าวเหนียวขาวด้วยค่ะ มันถึงจะกอดกันนะคะ อืม ก็
Put a little bit sugar, yeah?
อือฮึ ก็มีใช่ มีกล้วยด้วย อืม ก็หอมไป ครับ
Tastes good.
อือฮึ
Not so extremely sweet.
ก็วันที่ยี่สิบเก้าอ่ะ number twenty-nine we have to go see doctor
Mm.
ป้าเพรชชี่มีนัดกับหมอหมอฟัน
Maybe you go.
นิวไม่ไปเหรอ
Scared.
กลัวอะไร
Mm. Well, more fun.
อือฮึ กาแฟ กาแฟลุงคิดกาแฟดำป้าเพรชชี่ three in one มา
Mm. Chin chin.
อือฮึ
Mm.
อือหือแดดเริ่มส่องค่ะ เมื่อกี้ก็เหมือนจะฝนจะตก ตรงนี้มืดมาเลยมืดมากเลยนะคะดำมากเลย
Met.
อืม มืดมากเลย
Met.
<laughs> ให้ฝรั่งมา กิน
I like his word.
ก็เหนียวดำเลอะไปหมดเลย
Met.
อ่ะ
Met.
เอาทิชชู่เช็ดได้นะ
The the dog from the Superstar.
นี่ดู มัน
Yeah?
มันกลายเป็นโจ
What?
โอเค eat เลยจ้ะ มัน
Hmm.
อืม
The dog from the Superstar named Mutt.
มืด
Mutt.
เหรอ
Yeah.
เขาบอกว่าหมาหมาเป็นดารา
You don't know.
หมาใคร
You don't know.
dog ใครอ่ะ
Superstar from the Nongwen City.
มืด
I Mutt.
ไอ้มืด
You tell him I Mutt.
เนอะ น้องเขามาช่วยแม่ห่อ จับแล้ว
You don't know that.
<laughs> มืด
Mutt.
ตรงไหนวะเนี่ย แวร์ บ้านอยู่ ตรงไหน
The brown dog. The
อ๋อลุงกิ๊ฟบอกว่ามีหมาสีดำตรงนั้นมันชื่อว่าไอ้มืด
I Mutt.
ไอ้มืด <laughs>
<laughs> Yeah.
หรือ you ไปเรียก
Huh?
เอง name dog name ไอ้มืดหรือว่า you ไป give nick
No, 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 no. Name Mutt. But I say I Mutt.
why you know why you know
Because he always call him like that.
ไอ้มืด
When he come here,
ใครวะ
<laughs> Superstar from Nongwen City.
อ๋อ อันนั้นน่ะ him
Ten minutes later you get.
อ๋อ him have dog
Yeah.
อ๋อ dog him สี ดำ
He always take the dog with his motor, with his, uh, what's, yeah.
อื มอืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม
You don't know.
อ๋อซูเปอร์สตาร์ค่ะ
Yeah.
อืมเขามีหมา
Soda and I Mutt, they hate together.
อืม
And they not like each other.
เขาตั้งชื่อหมาเขาว่าไอ้มืด
Hmm.
มืดนี่แหละ แต่ลุงคิดจะเรียกว่าไอ้มืด
Hmm.
อืม รู้สึกตั้งแต่หายปวดฟันนี่รู้สึกปากดีขึ้นเยอะนะคะ
Huh?
อร่อยใช่ไหม อร่อยนะ
It's good, huh?
มันมันถั่วมันเยอะ
Mm-hmm. I like it.
อืม
I like that it's not so extremely sweet.
ใช่ลุงคิดบอกว่าชอบที่มันไม่หวานมากแต่โอ้โหแบบ
Mm-hmm.
แม่บอกว่า ผิดสูตร
อะไรนะ
แม่บอกว่า <laughs> lose lose little bit
ไม่
ปกติต้อง put color white ข้าวด้วย
Oh.
sticky rice สีขาวด้วยต้องเอาข้า วสี ขาว
No, it's good with the black one.
ข้าวสีขาวอ่ะ <laughs> กินข้าวต้มสูบ <laughs> ไม่
<laughs>
ไม่ไอ see you สูบไง
Mm.
you understand same you สูบอ่ะ
Yeah. I'll just make you full.
เหมือนเขา เหมือนเขามา
Mm.
เดี๋ยว <laughs> ต้องคิดสูบมันเหมือนรถสูบส้วมแล้ว when when big car มาสูบ from the toilet อ่ะ
Oh no, please.
ไม่ คุณคิดบอกว่า no ไม่มันอยู่สูบเงี้ยแบบโอ้โห extreme สูบไง เดี๋ยว เอฟ ซี อยู่ต้องโกรธฉันแน่เลย
Um, I love you for that.
ไม่แล้วค่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเปซี่จะเฟรมมาตรงนี้ให้ดูนะคะเปลี่ยนเรื่องก่อนนะคะ
You, huh?
เดี๋ยวก่อนที่จะเจอด่ามากกว่านี้นะคะ อะไรนะเมื่อกี้จะพูดว่าอะไรนะดูนะเดีย
Huh?
ดีค่ะกลับมาแล้วดีใจด้วย เดี๋ยวจุ๊บหน่อยอืมดีใจด้วย ไม่หายเจ็บแล้ว ก็อันนี้ไม่เจ็บฟันไหมเป็น you เคี้ยวเนี่ย
Hmm.
มัน you use ไม่ไม่ไม่เจ็บอ่ะ
Hmm. Not anymore.
อ๋อลุงคิดบอกไม่เจ็บละ
No, no.
แต่ก็
Fine now.
more clean super clean
But take a long time, huh?
ตอนนี้ต้องทำความสะอาดนานกว่า
I
เดิมหมอบอก
now I have to take really good care of you, of your fun, because you never want that.
อืม
Long time hurt.
อืมลุงคิดบอกว่าดีที่สุดอะทำความสะอาดฟันให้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 แบบว่าให้สะอาดจริง
Mm.
ๆ ดีกว่า เพราะว่ามันเจ็บแล้วมันทรมาน
Cannot eat, cannot sleep.
อื ม นอนก็นอนไม่ได้นะมันปวดอะแล้วปวดฟันอะก็มันประสาทอะเนาะมันเส้นประสาทมันจะเยอะมากเลยนะคะ
Hmm.
มัน
Hmm.
มันลามไปทั้งหัวมันลามมาทั้งอืมจี๊ดถึงสมองเลยอะ
Cheat to สมอง Mm-hmm.
คือแกปวดมาโอ้โหแสดงแกชอบมาให้เนี่ยโอ้แม่ คิดกินใหญ่เลยอะสี่ห้าอันแล้วเนี่ย
It's good.
เออ ไม่หวานเวอร์ thank you
Mm-hmm.
ไม่ยายบอก thank you thank you thank you
<laughs>
อันนี้ค่ะ พวกแม่ห่อก็จะห่อเล็กๆนะคะ อันนี้คือ ป้าเพชรซี่ห่อ ห่อแบบเวอร์วัง เออ มันเละหมด มันต้องมันต้องนั่นกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวด้วย มันอันนี้มันก็เลยไม่มีข้าวเหนียวมันก็เลยเป็นโอ้โหแต่แต่แบบ ฟูอิ่มไปด้วยถั่วค่ะ ถั่วนี่เต็มมากเลย
Oh, it's a big one.
อืม อือหือ อร่อย
Mm-hmm. Mm-hmm.
อือหือ
Oh, full.
อือหือ
Full of rice.
โอเค
This is good for breakfast, huh?
อืม
Wow.
มันคิดบอกว่าดีสำหรับอาหารเช้า แต่นี่มันเย็นแล้ว
Hmm?
This evening แล้ว
Mm-hmm.
เย็นแล้วค่ะสี่ห้าโมงอุ้ย
Mm.
แม่แม่ไทยเอ็ดเนี่ย
Oh.
อือหือ จานโซดา อ่ะ จบคลิป
Mm.
ให้ลุงคริสจบคลิปนะคะ เพราะป้ากินอยู่ เดี๋ยวป้าจะถ่ายข้างบนฟ้าให้ดู บรรยากาศตอนนี้ครับ มืดมาก
Mate.
<laughs> โอเค
I don't know how you say that.
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
สีดำ ข้าวก่ำ ข้าวก่ำ
วันนี้กินข้าวต้มมัดสีดำไปดื่มกาแฟ
กับดื่มกาแฟนะคะ
and um, happy to be back.
อือฮึก็บอกว่าแกดีใจแกแกกลับมานั่งกินได้นะคะ ก็เดี๋ยวก็จะให้สลับกับแม่นะคะ ก็จะเปลี่ยนกันเวลามีอาหารอีสานก็ให้หม่าม้าเนาะ
Mm.
ยิบอีสานฟู้ดนะคะ เวลาอาหารไทยอาหารไม่เผ็ดอะไรอย่างเงี้ยก็จะให้ลุงคริสมานะคะ ก็ เพราะว่าตอนนี้มามีก็ start have เอฟ ซี แล้วนะ
Good.
อืมก็เนี่ยเป็น
Mm.
อาหารอีสานนะคะ
I like that. Nice.
อาหารเผ็ดๆหรืออาหารแซ่บๆอีสานเงี้ยก็จะนั่งกินกับแม่นะคะ
Mm.
เพราะว่าลุงคริสเขากินก็ไม่ ค่อยสะดวกอือฮึ
I like that. Mm-hmm.
ลุงคริสก็เอามาเป็นอาหารแบบว่าไม่เผ็ดไม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าจะพาดูนะข้างบนคือมืดมากเลยค่ะมืดจริงๆนะคะ ไม่ใช่มืดเล่นๆนะคะ เดี๋ยวเราก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Bye bye.
บาย
Thank you for watching.
ดีค่ะ ก็ดูบรรยากาศตอนนี้นะคะลุงคริสกำลังไปดูซุ้มเป็ดนะคะ
Ah, you see the uh, พริกสีส้ม
ฮะ
You see them?
พริกอะไร
พริกสีส้ม
กระเจี๊ยบหรือเปล่า กระเจี๊ยบ
I know I call, I call them พริกสีส้ม
เหรอ อุ้ยพริกสีส้มไม่ใช่กระเจี๊ยบนะคะ อุ้ยเหรอ อุ้ยไม่เคยเดินมาโซนนี้นานแล้ว อะ
Yeah, they're a little bit bigger, but
เออ ถ่ายแต่ไกลๆ อุ้ยนี่ไงกระเจี๊ยบลุงคริสเห็นไหมต้นกระเจี๊ยบลุงคริสก็สูงมากเลยนะคะ อุ้ยพริกอันเนี้ยสวยมากเลยลุง
yeah.
อุ้ยเนี่ย อู้เนี่ย อุ้ยมันไม่ใช่พริกนั้น อุ้ยอย่างเงี้ยดี ว้าว you ไปเอาเม็ดมาจากไหนเนี่ย โอ้โห คิดเนี่ย I want you make a lot เลยนะ next year when when น้ำไม่ท่วมเนี่ย
Yeah. Yeah. Okay.
แล้วก็นี่มาม้าชมว่า ผักอีเลิศอยู่เนี่ย
Yeah, but we have to cut them now.
ใบชะพู
There will be jungle everywhere. We have to.
ไม่ใช่ but good ไง ให้ มันเป็น jungle little bit ไง
Yeah, yeah, they're good. Yeah, yeah, they're good, but cut them a little bit because.
because เดี๋ยวมาหมามาว่า อย่าไป cut นั่น but you ต้อง make them root แล้วเอาไป take somewhere in the backyard we ชอบ
Okay.
โอ้โห
Yeah.
นี่แม่แม่เขาชมเลยว่าลุงคริสปลูกชะพูได้สวยมากเลยนะคะ เออ ป้าเพชซี่ก็ไม่ค่อยมาโซนนี้ค่ะ มีแต่เดินไปโซนทางห้องครัวนู้นเห็นไหมเนี่ยตรงแม่ป้าเดินอยู่นั่นนะคะ เนี่ยตรงนู้นอะส่วนโซนเป็ดเนี่ยป้าเพชซี่จะไม่ค่อยมาจะมีแต่โซดา แล้วเพิ่งจะมาเห็นนะคะพริกแบบกำลังจะถ่ายข้างบนให้ดูนะคะ ก็มาดูตรงนี้ก่อนนะคะ โซดาก็มานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ นางชอบนั่งค่ะ นั่งน่ารักเชียวนะคะ ก็อ้าว นั่งไม่พอนอนแล้วโซดา เอ้ย เลอะหมดเลยนะลูก โอ้โห นี่นะคะ นี่พริกอันนี้สวยมากเลย สวยแบบ เออ เขาเรียกพริกอะไรไม่รู้อะแต่สวยอะแล้วแบบลูกเขียวๆมันก็แบบใหญ่นะ มันเหมือนเป็นพริกที่ มันคล้ายๆพริกส้มอะพริกส้มอะไรไม่รู้โอ้โหลุงคิดต้องเอาเม็ดมันไว้นะ You have to keep seed them นะ I like มากๆเลย ชอบค่ะ ชอบมากๆเลยพริกอันเนี้ย ไม่ค่อยเจอค่ะ ก็นี่นะคะนี่ดูข้างบนนะคะ มืดเลยนะแล้วยังไงฝนก็ต้องตกแน่นะคะ อีกสักพักเนี่ย คือมันมืดนะคะ เห็นไหมมันแบบมืดมากอะตอนแรกก็มืดเลยนะ นี่เห็นไหมนี่ค่ะบรรยากาศ เห็นไหมตรงเนี้ยคิดลุงคิดว่าฝนจะตกไหมเขาบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อุ้ยนี่ออกไม่ได้อะไออันนี้ก็ต้นมันสำปะหลังนะคะ มันยื่นออกไปตรงถนนนะคะ ต้องตัดออก เนี่ยค่ะ มันยื่นออกไป เดี๋ยวเวลาเขาขับรถมารถสูงๆเนาะ ต้องตัดต้องอะไรตกแต่งเขานะคะ นี่ค่ะ สวนหย่อมก็โอ้โหนะคะ สดชื่น คือต้นไม้เริ่มแบบ เริ่มแบบฟื้นนะคะ อันนี้นะคะ ต้นอันเนี้ยตอนแรกก็เหี่ยวเหี่ยวนะ แต่พอตอนนี้เขาเริ่มเซตตัวนะคะ ก็ขึ้นแบบเยอะเลย อันนี้ก็ลิ้นมังกรนะคะ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยมีคนมาขอต้นจานน่ะ เล็กๆนะคะ เยอะเลยนะคะ แม่ขุดให้ไปเยอะเลยอ่ะ อันนี้ก็ต้นมะกอกค่ะ และส่วนอันนี้นะคะก็คือต้นบวบที่มันเลื้อยขึ้นไป ตอนแรกมันขึ้นเองค่ะ ตรงนี้ป้าพิซี่ก็เลยเอาซุ้มขาวๆเนี่ยค่ะมาคิดว่ามันมันคงจะไม่นั่นนะคะ แต่ทีนี้มันใหญ่ค่ะดูค่ะ ดูนางนะคะ นี่ขึ้นไปบนต้นมะพร้าวเลยนะคะเลื้อยขึ้นไปอย่างนี้เลยนะคะ ก็โอ้โหแต่อย่าบอกนะว่าจะขึ้นไปถึงต้นจานนี่สูงไปนะคะ ดูเห็นไหมนี่ค่ะ ต้นบวบต้นเดียวก็จะได้กินลูกอยู่นะคะ เนี่ย ตรงนี้ก็ต้องมาฟันออกนะคะ เนี่ยเพราะว่ามันเนี่ยค่ะต้นมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยต้องมาฟันออกไปค่ะ ใบมันนะคะมันมันมันสายไฟมันอยู่หน้าบ้านเราด้วยค่ะ ก็เลยต้องมาเอาสายไฟออกไป เอ้ยไม่ใช่เอาสายไฟออกไปค่ะ เอาออกจากสายไฟเขาอะค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ ฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่นะคะ มันจะมืดก่อนพวกป้าเพชรซี่จะกินนะคะ อันนี้ไม่รู้จะไปตกทางไหนแล้วมันจะตกมืดกว่านี้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ เนี่ยตอนแรกที่กินกันแรกๆค่ะ กลัวมันจะลงมากเลยค่ะ เพราะว่ามันมืดนะคะ